บัดทาแป้งก่อนค่ะก่อนอื่น บ่ต้องร่องหวีเด้อพี่น้องตีนขาว แบบทรงตีนขาว เนี่ยพอเราตัดสั้นมันก็ไม่เห็นแล้วเนาะเพราะส่วนที่ไม่ถึงเราก็ตัดออกไปแล้ว บานใส่หวีร่องเด้อบานพี่น้องเด้อ เก็บรอบเก็บค่ะบ่ต้องร่อง ใส่ตัวร่องเด้อเอาหวีร่องเอา แต่ว่าอย่าให้ตกหวีเด้อพี่น้อง ขึ้นวันไหนวันจันทร์เหรอพี่
11ถึงสิ้นเดือน
โอ้ยาวเลยเนาะ
เดือนหน้าต่ออีก
ตีนขาวคือเก่าเด้อพี่น้อง
เดือนหน้าก็อีสานอีก มันมีอีสานบนอีสานล่าง
โอ้ ไปเป็นโซนๆนะเนาะ
ใช่ พฤศจิกาไม่ได้ขึ้น เช็คสต็อกประจำปีบริษัทอีก เขาวางแผนไว้แล้ว
อืมพักผ่อนไป ก็ดีที่แบบจอดรองเท้าสนุก ใส่หวีร่องด้วยบันพี่น้อง กินมุมนี่ค่ะ กินมุมนี่ นี่ค่ะ ทรงนี้สิมาแบบนี้เนาะ ด้านหลังก็ตีนขาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องร่องหวีค่ะ ขึ้นประมาณนี้ หม้อนี้เขาเผยออกพี่น้องเผยปากแบตเตอเลียนออก ช่วงนี้เผยปากแบตเตอเลียนออก ช่วงนี้เขาแนบมาเผยช่วงนี้ ตรงนี้เฮาสิไว้ทุยน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาสิเก็บมุมค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมันสิมาแบบเห็นบ่นี่คือทรงของมันเนาะ เฮาสิมาเก็บหม่องนี้ให้มันคืนน้อยหนึ่งพี่น้อง เอามุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้อย่าขึ้นเต็มหน้าเด้อค่ะ ข้างหน้าสั้นน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันสิเป็นทรงตั้งขึ้นจังซี่ค่ะใส่เยี่ยว ที่แรกเขาตัดตรงเลยค่ะ หวีมาข้างหน้าเบิดพี่น้อง เขาสิขึ้นแล้วได้บัด จับไหล่บัดพี่น้องเห็นบ่จับยกเลย ตัดตรงเลยก็ได้พี่น้องหรือสิเป็นฟันปลาก็ได้ อันนี้หนูสิตัดแบบตรงให้เบิ่งเด้อ นั่งก่อนค่ะสักครู่ค่ะ เพิ่งมาถึงเหรอ
อ่า
<laughs>
นั่งตรงไหนได้นี่
นั่งเลยค่ะ
เลื่อนนะ
อ่ะยังไงก็ได้ไม่ต้องเลื่อนอ่ะนั่งบนเบาะเลย
เอานั่งเบาะเลย
ใช่ จะได้นุ่ม
อ๋อนึกว่าห้ามนั่ง มานั่งก่อนนะ โอ้ย นั่งอย่างนั้น
ๆใช่
ลุกยังเจ็บอ่ะ ไม่เหลือไม่เหลือ ขาโอ้โหชีวิต
กรรไกรฟันปลาซอยพี่น้องซอยปลายนิดนึง เพื่อให้มันตั้งเนาะเวลาเขาใส่เยี่ยว มันสิกระจาย เป็นแถวเลยพี่น้อง
นี่คือการทำบุญนะ สอน
พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเราสิฉีดน้ำเบิ่งเด้อบัด ว่ามันตั้งบ่เนาะนี่พี่น้องสิมาแบบ เวลาเขาใส่เยี่ยวไงพี่น้อง มันจะยาวไปไหมเนี่ย สิเก็บมุมนี้เบิ่งเด้อบัดพี่น้องเด้อเพราะมันดำไงฮะ มันดำกรณีนึงเขาใส่ กรรไกรฟันปลาซอยพี่น้อง จุดนี้เห็นบ่คะ นี่ นะมันก็ซอยได้เห็นบ่พี่น้องก็เบาบางลงเนาะ ค่ะ เพราะว่าศีรษะบางคนบ่คือกันบ่สม่ำเสมอผมขึ้นหนาขึ้นบางพี่น้องคันตัวไหนมันหนาเฮาก็ ใส่โดยการที่เฮาเอากรรไกรฟันปลาซอยเอาพี่น้อง มันก็บ่มีคำว่าแหว่งเนาะ นี่ค่ะ นี่ คือจังมุมนี่บัดนี้หนูก็สิใส่ขึ้นมาหน่อยนึงเห็นบ่คะ นี่ค่ะ บาดหนูก็สิซอยขอบตรงนี้ให้เบิ่งพี่น้อง เฮาสิเน้นตัวนี้ให้ทุยน้อยนึงมันสิงามค่ะมันสิกลมกลืนงามเนาะ ผมเฮาต้องตัดคำว่าทุยพี่น้องมันจะงาม ทุยข้างหลัง ค่ะ บาดหนูสิลอกเก็บให้เบิ่งเด้อบาด นี่คือลอกเก็บให้เบิ่งค่ะ เฮามายืนอยู่ข้างหลังเล่งไปข้างหน้าพี่น้อง นี่เล่งไปข้างหน้าค่ะ ฟังนี่คือกันพี่น้องเฮาก็มายืนอยู่ข้างหลังคือกันค่ะ เฮาก็มายืนอยู่ข้างหลังคือกันเฮาก็เล่งไปข้างหน้าเดี๋ยวสิเล่งให้เบิ่งเด้อบัดเด้อ สิเล่งให้เบิ่งเฮามายืนอยู่ข้างหลังพี่น้อง มองนี่ที่มันดำบัดนี้ มองเฮาดำสีๆเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เฮาสิเน้นน้อยนึงกินเมตาเลียนมุมนี้ นี่ค่ะ
คนหัวกะทิเหรอ
นี่ค่ะ
ตอนเขาเรียนมต้นเขาก็จะได้ประมาณที่ห้าที่หกนะ เด็กประมาณ20-30 คนเขาไม่ใช่คนที่หนึ่งที่สองแต่เขาเรียนได้ ไอ้บางคนเรียนที่หนึ่งที่สองเรียนตนเองได้เรียนไม่จบพี่ก็พูดไม่ถูกไม่รู้มันยังไง เขาบอกว่าอาจารย์ไม่สอนเขาเรียนไม่ได้แต่บางคนก็เรียนได้ไงอ่านแล้วไปสอบผ่าน ก็คือวิชาหนึ่งสอบให้ได้60%ไง ก็เรียนจบ ถ้าเขาหัวไม่ตึ๊บเขาพยายามเขาก็จบ
นี่เนาะพี่น้องการเซ็ตทรงนี้สิมาทำนอง
ใส่เจล
นี่เนาะพี่น้องเนาะเสียเบิ่งเด้อบัดนี่ค่ะ สิมาทำนองนี่
ตัด
คันถืออกถือใจหรือบ่ถือใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
แทงผม เอาผ้ามาด้วย
อาจสิบ่ถือใจทุกคนเนาะค่ะเนาะตีแต่ว่าติชมได้ค่ะ ค่ะมีหยังก็ติชมได้ค่ะนี่มันสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
คนโต
ค่ะ
คนโตเนี่ยที่หมอตา
คันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
คนโตน่าจะเด็กเรียน
ค่ะสวัสดี